มารีมณฑลกันนะฮะทุกคนเราทำการรีมณฑลต้องไปซื้อที่รีใช่ปะ
บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเอง Majestic Shop สะดวกปลอดภัยไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม MIR M Global Ragnarok Origin Summoner War Chronicle ROV Free Fire เกมมือถือต่างๆ มากมาย สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ในเพจ Facebook Majestic Shop หรือ add ไลน์ไปสอบถามได้ที่ @majesticshop มีแอดมินให้บริการตลอดเวลาทำการ คิดจะเติมเกมคิดถึง Majestic Shop
อันไหนนี่ใช่ปะติดพันทองเข็มทิศ1อันกดไหน reset มณฑลเลยเหรอตอนนี้
อันแรก
1,600ตอนนี้ 1,600
อ่ะกด
3,000หมุนยังไงก่อนทีนี้
วงแรกแดงไปขวา
นี่เหรอ
ใช่
เดี๋ยววงสุดท้าย
วงสองหมุนทวนเข็มทีนึงเออ ถูก ใช่ป่ะแดงไปอยู่ขวาใช่ไหม แดงเชื่อมแดงใช่ไหม
แดงเชื่อมแดงใช่ป่ะ
นี่ไม่เคยหมุนเลยไหมตั้งแต่ไอดีเปิดมา
ไม่เคยหมุน
อ่ะวงสุดท้าย
อันนี้คือถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ วงสุดท้ายก็ทวนเข็มห้าทวนเข็มหกที skill นาซันก็จะมาอยู่
หนึ่ง
ห้าทีห้าทีเออห้าที
สอง สาม
skill นาซันอยู่ไหนวะ
สี่
skill นาซันต้องไปอยู่ด้านซ้ายด้านซ้ายอ่ะ
โอเคกดแล้วนะ
เริ่มจากฟ้าก่อนน้ำเงินวงใน ไปด้านซ้ายเลย4 เมตรทะลุไปสีแดง
ไปนี่เหรอ
ใช่100%
นี่นะ1 2 3 4นี่นะ1 2 4อันนี้นะ
ใช่ใช่ ไปตามลายทะลุไปเลย โอเค
สี่อ่ะ
เข้าแดงไปเลย เข้าแดงด้านซ้ายไปเลย
นี่เหรอเข้าไปเลยเหรอ
ใช่ อ่ะ ออกขวาบนน่ะ
โอเค กดแล้วนะ เอ็ดบน ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง โอเค
อ่ะไป
เข้ากลางเลยเหรอ
ได้
300เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
ดุอยู่เหมือนกันนะเนี่ย66เปอร์ไป เยี่ยม
โอเค ออกไปเลยออกไปเลยเออ
กดเลยใช่ไหมตรงนี้
ได้
เราจะไปหาหน้าสั้นก่อนเหรอ
ใช่ต้องนาทันก่อนไหมเหรอ เรามุ่งมั่นไง
เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมเลยใช่ไหมเนี่ยเข้าไปอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนที่เคยทำแหละต้องไปอันแรกไงมัน450มันแพงสุดต้องไปอันแรกอยู่แล้วถูกปะล่ะ
โอเค
อืม
อันนี้ใช่ป่ะต่อเลยนะ300เนี่ย62% อย่าให้มีอะไรผิดพลาดเลย
โอเคสวย ไป
90
คนมันเคยเข้ามาแล้วอ่ะมันต้อง นะนี่คงไม่ยากอ่ะ
90เฮียจังหวะนี้แหละ 46% ขอทีเดียวนะจะได้เก็บไว้อัพอันอื่น1 2 3ไอ้เฮียโดนไป1ที โอ้โหโดนไป2ที
เงินหมดอีก
เงินหมดอีกไอ้เฮียเอ้ย ซีดเลย
900แล้วอ่ะ
900อ่ะ
ซีดเลยถ้าเด้อปกติ ทีตอนนู้นอัพทีเดียวติดเอา ขอทีนี้เหอะขอทีนี้ทีเดียว ไป จบไป
เออจบแล้วจะย้ำไหมไม่ได้ย้ำ
ไม่จะย้ำทำไมตอนนี้
ติดเวล3แล้วถ้ามันติดแต่แรก
แล้วไปไหนต่อ
ภาพ
มาเล่นตรงนี้ก่อนปะ
นะ
อะไรอะที่มันตีเร็วอยู่ไหนวะ
ขวา
ทหารเม็ดตีเร็วอยู่ไหนวะเม็ดตีเร็วอะ
ขึ้นไปข้างบนไม่ตีเร็วอ่ะ น่าขึ้นไปอีกเมตรหนึ่ง
อ๋อโอเคไปหาเมนูนะ
แล้ว
มาแหกอันแพงด้วยเฮียติดมาตั้งนานนะ
ปัญหาคือพอเอเหรียญไม่พอดิ
ตังค์ใช่ไหม
อืมไปโดนนาซันหลายที่ไงนาซันมันแพงไม่นาซัน
เฉยเอ้ยหน้าสั่นเลยสัตว์
เออมันห้าสันมันไม่ใช่นาซันนะ
ถ้าไม่ติดนะโอ้โห
ไม่ของเอหินแล้วยังมีไงถ้าหินแล้วหมดเมื่อไหร่
อันนี้ขึ้นยังไงอะ
อ่า
ไปนี่เหรอ
ก็ไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวาไง
ไป
เออนั่นแหละ
ขึ้นบนนี่เหรอ
ซ้าย ใช่ใช่อันนี้จะได้
อ๋อ
skill กิเลสเลเวลเพิ่มถ้าไปด้านซ้าย เออไปด้านซ้ายก่อนนะฮะ เขาจะไปเอาอยากได้แค่ speed ก่อนใช่ไหม
อืม
เออก็ไปด้านซ้ายเออ
ไงขอให้มันถึงอันนั้นก่อนนะใจเย็นนะเงินเดี๋ยวเพิ่งหมดไอ้สัตว์ นั่นไงกูว่าแล้วเราซื้อเหรียญยังไงดีวะสัตว์มาแหกอันแพงซะด้วย
ไม่เสือกวาร์ปกลับไอ้เหี้ย เจ๋ง
โอ้โหหินไม่พอแล้ว
มันบอกว่าทำ quest เสร็จแล้วนะครับเฮีย ว่างๆก็เข้ามา
ตัวม่วงก็ถูกถูกตอนนี้
ตัวม่วงมันประเมินค่าไม่ได้ว่ะเฮีย
เจ็บมันเข้าไม่ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืม ตอนนี้ได้วีออสครึ่งคันแล้วอ่ะตัวม่วงอ่ะ
เหรอ
เออ
แต่คุณก็ได้ตัวทองมาเยอะนะ
ทีเดียว ขอทีเดียวติดนะครับขอทีเดียวติด
คุณได้ทองฟ้ามาเยอะนะคุณแน่น
เออคุณก็เปิดไปเรื่อยถือว่าทำ
ขอทีเดียวติด
codex
โอ้โหขอบคุณครับ
เปิดไปเรื่อยเหมือนทุกอาทิตย์อย่างเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป้าหมายคือ 23ทองอ่ะยังไม่ถึงแล้วอย่าเพิ่งท้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปุ๋ย
อันนี้ก็ขอทีเดียวติดนะ ทีเดียวติดไปเลยทีเดียวติดไปเลย
23ทอง
โอ้โห
ทองฟ้า
อีกทีเดียว
ฟ้า
เออ
มีโอกาสอีกทีหนึ่งครับมีโอกาสอีกทีหนึ่ง
สองทองจะหกแล้วนะ 31แล้วไม่ใช่เหรอได้ข่าว
โอ้โหขอบคุณมาก
สำเร็จแล้วพอเถอะ
ดูที่ทองอ่ะถ้าอยากเทพ23ทองว่ะ
อยู่ที่เดียว
เฮ้ยกูตี ได้ความเร็วแล้ว
ไหนวะ
อะไร
ได้เม็ด
มณฑล
ได้มณฑลเม็ดเร็วแล้ว แล้วไปไหนต่อวะถ้าได้ไปได้อะขึ้นพลังทำลายเลยเหรอ
ไป
เกือบ 9,000 เลยอะวัยรุ่น เดี๋ยวมีเราจะมาอัพต่ออีกทีแล้วกัน วันนี้เอาแค่แบบความเร็วก็พอ